ผู้รับทานกับผลที่ได้ นัยยะที่หนึ่ง ลำดับนั้นสัจจกะนิครนทราบว่า พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงบอกพวกเจ้าลิชวีเหล่านั้นว่า เจ้าลิชวีทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้า พระโคดมพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์ข้าพเจ้านิมนต์แล้วเพื่อฉันในวันพรุ่งนี้ พวกท่านจะนำอาหารใดมาเพื่อข้าพเจ้า จงเลือกอาหารที่ควรแก่พระโคดมเถิด เมื่อล่วงราตรีนั้นแล้วเจ้าลิชวีเหล่านั้นได้นำภัตตาหารประมาณ500สำรับไปให้แก่สัจจกะนิครน สัจจกะนิครนให้จัดของเคี้ยวของฉันอันประณีตในอารามของตนเสร็จแล้ว จึงให้ทูลบอกการแด่พระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดม เวลานี้เป็นการอันควรภัตตาหารสำเร็จแล้ว ครั้งนั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกแล้ว ทรงถือบาตรจีวรเสด็จไปสู่อารามแห่งสัจจกะนิครน ประทับบนอาสนะที่ปูลาดไว้ถวายพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์ ครั้งนั้นสัจจกะนิครนถวายภิกขุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยมือของตน ให้อิ่มหนำสำราญแล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จ นำพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้ว สัจจกะนิครนจึงถือเอาอาสนะต่ำ นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้ทูลว่า ข้าแต่พระโคดม ขอบุญและผลบุญในทานนี้จงมีเพื่อความสุขแก่ทายกทั้งหลายเถิด อักกิเวสนะ บุญและผลบุญในทานนี้อาศัยทักขิเนยบุคคลที่ยังไม่สิ้นราคะโทสะโมหะเช่นกับท่านจักมีแก่ทายกทั้งหลาย ส่วนบุญและผลบุญอาศัยทักขิเนยบุคคลที่สิ้นราคะโทสะโมหะเช่นกับเราจักมีแก่ท่านฉะนี้แล